บ้านที่สปป.ลาวของชมพู่อารยา แท้จริงแล้วเป็นลูกครึ่งลาวอังกฤษ บ้านที่สปป.ลาว ชมพู่หลังคุณแม่อพยพมาอยู่ไทย จากที่ชมพู่อารยาได้ไปร่วมรายการ English Room ของครูลูกกอล์ฟ เธอบอกว่าแท้จริงแล้วนั้นพ่อเป็นคนอังกฤษ ครอบครัวทางฝั่งยายหนิงวารีแม่ของเธอนั้นเป็นชาวสปป.ลาว อพยพสงครามกลางเมืองแล้ว ชมพู่คือลูกครึ่ง ลาวอังกฤษ เพียงแค่ถือสัญชาติไทย เลยเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษ ความจริงคุณแม่ของคุณวารีถือว่าเป็นรุ่นพี่ในบทบาทของแม่ ที่ผ่านมาได้ขอคำแนะนำจากแม่เรื่องการเลี้ยงลูกบ้างไหม ไม่ได้ขอ แต่คิดว่าเขาเลี้ยงเรายังไงให้เป็นคนอย่างนั้น ถ้าถามว่าเราชอบคุณสมบัติอะไรในตัวเอง ในฐานะที่เราเป็นผลผลิตของแม่ เราชอบที่เรารับตัวเองได้ เรารักตัวเองที่อยากเป็น ซึ่งมันคืออะไรที่ทำให้เราเป็นคนแบบนั้น แม่ก็ไม่ได้พูดคำอะไรเก๋ๆ ไม่ได้มีคำคมอะไร แม่เราจบป.4 แต่ทำไมถึงเป็นชมพู่อารยาได้ เรานึกย้อนกลับไปแม่ไม่เคยส่งเราเรียนพิเศษ ฉันไม่เคยได้รับบอลเล่ต์ แจ๊สแดนซ์ หรือเปียโนอะไรกับเขาเลย คือมันจะเป็นอะไรก็เป็นของมันแม่ไม่ค่อยบอกว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่เคยขัด เราก็คิดว่าอันนี้แหละ ที่ทำให้เราเป็นแบบนี้ เราก็เลยไม่คิดว่าลูกจะเป็นยังไงปล่อย หมายถึงว่าถ้าเขาทำอะไรผิดมารยาทสังคม หรือแสดงความไม่น่ารักเราก็ขัดเกลาเขาไป แต่ถ้าเขาชอบหรืออยากทำอะไรอยากกลิ้งเกลือกกับพื้นก็ปล่อยเขา เพราะถ้าเราไปห้ามเขาทุกอย่างเด็กมันจะเสียความมั่นใจไง ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรแล้วต้องหันมามองหน้าแม่ว่าทำได้หรือเปล่า ชมอยากให้เขาเป็นตัวเองมากที่สุด เพราะว่าชมว่าเขาเป็นตัวของตัวเองมันเป็นคุณสมบัติที่ซื้อไม่ได้ และชมว่ามันซ่อมตอนโตก็ไม่ได้ด้วยจริงๆ และเขาก็มีความสุขง่ายๆ ฝาขวดน้ำก็เล่นได้ ทั้งที่จริงๆแล้วเขาอาจจะมีความสุขกับขี้ดินขี้ทรายหนังยางหรืออะไรก็ได้ เรานี่แหละที่ไปใส่ข้อมูลว่าเขาต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะลูก